ก็ไว้ทำพันธุ์
ไอ้ยะ นาที่เห็นอยู่ตรงนี้นะ
ครับถึงนู่นแหละ
คุณตาไม่ได้ขาย
ไม่ขายเลย
เก็บไว้ทำพันธุ์
ทำพันธุ์ก็กิน
เก็บไว้กิน
ครับ ไม่เคยขายเลย <laughs> เพราะมันราคามันถูกครับ
เพราะอะไรคุณตา
เพราะว่าถ้าเราขายไปแล้วเราก็ต้องไปซื้อคนอื่นเขากินเหมือนกัน
ใช่
เราขายไปได้เงินไม่กี่หมื่นใช่ไหม
อ่า
แล้วนี้เราไปซื้อข้าวเขากินเนี่ย ไม่รู้ข้าวเกรดไหน
อ่า
บางครั้งไม่มีตังค์ก็ต้องเอาข้าวเกรดต่ำๆมากินเนี่ย
โอ้ ถูกต้องครับ
ถ้าอย่างเรามีของเราเองแล้วสีกินของเราเองเนี่ย
อ่า ใช่
มันจะดีกว่านะ
อ่า
ยังไงเราก็ได้ข้าวเกรดกลางกลางๆนะคือลงสีแล้วแต่ลงสีเนาะ
ครับผม
แต่ว่าจะมาคัดหน่อยบางลงสี
โอ้ ผู้ชมครับ วันนี้เปิดโลกผมเลยนะ
ไหนที่ว่าข้าวมัน ดินมันขาดปุ๋ยอ่ะ
อ่า
ข้าวมันขึ้นไม่สวยหรืออะไรเนี่ยผมจะไปเน้นผูกตรงนั้นผูกไว้เยอะๆผูกนานๆเนี่ยมันขี้มัน
อ่า <laughs> อ่าอ่า อ่า ครับผม
อันนั้นใส่นะ
อ๋อ
ให้สังเกตเอาพ
ครับผม
อเราจะดูว่าเน้นอย่างตรงนี้ แต่ก่อนผูกนานผูกเยอะ
อ่า เขียวแล้วตรงนี้นะ
เดี๋ยวตรงนี้งามเกินปี
<laughs>
ที่แล้วนี่ไม่ได้ข้าวนะ
ทำไม
ปีก่อนก็ไม่ได้ข้าวมันงามเกินสูง
อ๋อ
มันไม่ออกรวง
<laughs> มันมีแต่ใบ
ออกรวงมานะมันรีบๆเลย
อ๋อ ครับผม
ไม่มีเม็ดครับขาวๆเลย มันงามเกินสูง
<laughs> ตอนนี้มันก็ยังสูงกว่าเขาอยู่นะ
สูงมาก ตอนนี้ก็ยังสูงอยู่แต่ปีนี้ผมไม่เอาผูกตรงนี้แล้วผมผูก
เออครับผม อ๋อ คุณตากระจายไปทั่วแล้วนะ สวัสดีครับคุณตาแล้วกันนะ
ครับ
คุณตาชื่ออะไรครับ
นิพนธ์ครับ
นิพนธ์นะ
ครับ
เมื่อกี้คุณตาเปรยไว้ว่าราคาไม่ดี
ราคาไม่ดี
แล้วก็ไม่ได้ผสมด้วย
ปีนี้ไม่ได้ผสมเลย
ทำไมครับคุณตา
ปล่อยเลยเอาขี้เกียจเลี้ยง
อ๋อ เห็นว่าเมื่อก่อนเยอะเลยเหรอครับ
เมื่อก่อนเยอะครับเมื่อก่อนวัว8-9
กี่ตัวครับคุณตา
ตัวแล้วก็ควาย5-6 ตัว
อ๋อ
แล้วนี่ขายออกไปหมดเลย
ครับผม ตอนนี้เหลืออยู่4ตัวเนาะ
เลย4 ตัว
ทำไมถึง
ว่าจะทำใหม่
จะทำไม เพราะอะไรถึงจะทำไมครับคุณตา
ก็ มันช่วงผ่านๆมาเนี่ยมันเหนื่อยนะ
อ๋อ
ครับเพราะว่า ผม คนเดียวเนาะกับหลานก็พ่อหลานแล้วก็ไอ้ มันทางตอนเย็นก็ต้องไปรับยายเขาเลยตื่นเช้ามาผมก็ต้องเข้าตลาดนะ
อ๋องานเยอะ
ไป ซื้อของซื้ออะไร
ครับผม แสดงว่าไม่มีเวลาแล้วกันเนาะ
มีเวลาพอ
แสดงว่าเลี้ยงวัวต้องมีเวลาพอสมควร
ครับต้องมีเวลาคือผมไปอบรมนะ
อ่า
เคยไปอบรมที่อะไรนะ
เทคโน
ครับเทคโน อะไรนะสวนป่ารีสอร์ท
อบรมเกี่ยวกับ
อ่ะ เกี่ยวกับการขุนโคขุนอะไรเนี่ยครับพวกอาจารย์เขาก็มากันอยู่นะ
อ๋อ ครับ
มาแนะนำให้คำแนะนำ
ตอนที่ไปอบรมนี่ เขาอยากให้เราเลี้ยงสายพันธุ์ไหนครับ
ตอนนั้น ผมลงวากิว
เมื่อก่อนคุณตาเลี้ยงเยอะเลยนะ
เรื่องเยอะครับ
ราคาดีไหมเมื่อก่อน
ก่อนก็พอได้นะครับพอได้อยู่
ทุกวันนี้นะครับคุณตา
ทุกวันนี้ผมว่ามัน ดาวลงไปเยอะนะ อย่างเนี้ยน่ะน่าจะประมาณหมื่นกว่าหน่อยๆนะสมัยก่อน3-4 หมื่นแล้วนะ
อื ม ครับผม แสดงว่าราคาก็หายไปเยอะจริงๆนะ
หายไปเยอะ
จนไม่อยากจะเลี้ยงแล้วนะ
จนไม่อยากจะเลี้ยงแต่ที่เลี้ยงไว้นี่คือเอาคือทุกวันนี้ผมทำนาทำ อินทรีย์แล้วครับ
ทำอินทรีย์
ครับเอาขี้วัวใส่
อย่าบอกนะว่าเลี้ยงเพื่อที่จะเอาขี้วัวจริงๆ
ครับ
ไม่ได้อยากขายวัวแล้วนะ
ไม่ได้ขายวัว
<laughs> ทำไมถึงไม่ได้อยากขายแล้วทีนี้
คือคนมาขอซื้อนะแต่ผมไม่ขายผมสงสารมันครับ แต่พักหลังๆเนี่ยผมขายวัวขายควายผมนอนไม่หลับเป็นอาทิตย์อ่ะ
อ๋อ
คือสงสารมันนะครับ นั่นผมถึงไม่อยากเพาะไง คือเพาะขายไปแล้วไม่ว่าหมูวันผมเลิกก่อนผมเลี้ยงหมูด้วยนะ
อ่า
คนเขามาซื้อนะโอ้โหทรมานมันเนาะเอาซองมาใส่
อ๋อ
เปิดเราแล้วก็ถีบมันอะไรมันไอเรายืนดูอยู่แล้วไม่สบายใจ ทีหลังไม่เลี้ยงละ วัวเหมือนกันเขาขึ้นรถไปปุ๊บเนี่ยบางทีเขาจูงไม่ขึ้นนะ
อืม
ผมต้องไปจูงขึ้นให้มันมองจนไปถึงรถไปเป็นกิโลมันยังมองหาเราอยู่
อื มโอ้ผู้ชมครับเข้าใจเห็นภาพเลยเมื่อกี้
มันทำให้เราแบบ มัน
จิตใจไม่สงบสุขแล้วกันนะ
ครับ
ไม่มีความสุขแล้วกันนะ
บางทียังคุยกับยายนะกลับไปว่า ยายกลับไปซื้อมาคืนไหมเขาบอกมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้แล้วล่ะ
อ๋อ
คือ ทุกวันนี้แม้แต่ไก่เกิดผมไม่ตีกันเลยนะ
อ๋อ
ไก่ในบ้านไม่ตี
ครับผม
มีแต่ให้เขาไป
ผมว่าคุณตาคิดถูกแล้วนะ อย่างน้อยเราก็ยังมีจุดยืนนะ
ก็
ผมว่าถูกต้องแล้วนะ แต่ที่คุณตาบอกว่าเลี้ยงเอาขี้นี่ผมว่าดีนะ
ดีเอาใส่นาเพราะว่าผมไม่ได้ขายข้าวมา10 กว่าปีแล้วผมไม่ขายเลยเอาไว้กินกับไว้ทำพันธุ์
ไอ้ยะ นาที่เห็นอยู่ตรงนี้นะ
ครับถึงนู่นแหละ
คุณตาไม่ได้ขาย
ไม่ขายเลย
เก็บไว้ทำพันธุ์
ทำพันธุ์ก็กิน
เก็บไว้กิน
ครับ ไม่เคยขายเลย <laughs> เพราะมันราคามันถูกครับเพราะว่าถ้าเราขายไปแล้วเราก็ต้องไปซื้อคนอื่นเขากินเหมือนกัน
เพราะอะไรคุณตา ใช่
เราขายไปได้เงินไม่กี่หมื่นใช่ไหม
อ่า
แล้วนี้เราไปซื้อข้าวเขากินเนี่ย ไม่รู้ข้าวเกรดไหน
อ่า
บางครั้งไม่มีตังค์ก็ต้องเอาข้าวเกรดต่ำๆมากินเนี่ย
โอ้ถูกต้องครับ
ถ้าอย่างเรามีของเราเองแล้วสีกินของเราเองเนี่ย
อ่าใช่
มันจะดีกว่านะ
อ่า
ยังไงเราก็ได้ข้าวเกรดกลางๆนะคือลงสีแล้วแต่ลงสีเนาะ
ครับผม
แต่ว่าจะมาคัดหน่อยบางลงสี
อืมโอ้ผู้ชมครับวันนี้เปิดโลกผมเลยนะ คือถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ว่ามันจะร่ำจะรวยก็ควรเก็บไว้เนาะเก็บไว้กินเองนะผมว่า พอไหมครับ
มันขายก็ต้องไปซื้อเขากินอ่ะนะ
คุณตามีนากี่ไร่เนี่ย
ทั้งหมด12 ไร่ครับถึง
อันนี้คือเก็บไว้12ไร่เลยนะ
ครับที่ขาวๆนั่นน่ะ
อ๋อ ครับผม
ที่ยังกำลังขึ้นเนี่ยทั้งหมด
เป็นนาอินทรีย์
เป็นนาอินทรีย์
ทำอินทรีย์เนี่ย
ผมใส่มา5 ปีแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
ผมซื้ออะไรนะนาโนมาผมยังไม่ใส่เลยนะเนี่ย เอาจริงๆนะ
<laughs> เพราะอะไรถึงไม่ใส่คุณตา
ให้ดู เพราะผมใส่ธรรมชาติเนี่ยมันก็งามแล้วอ่ะ
อืม ขี้วัวมันก็สุดๆไปแล้วใช่ไหม
ความขี้วัวสุดๆแล้วก็เลี้ยง
อ๋อ ครับ
อยู่ธรรมชาติเนาะ
วัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับคุณตานี่
ก็หญ้าเนเปียอยู่บ้านเก่านู่นครับผมไปตัดเอาที่บ้านเก่าหมู่
อ่า
5นู่น
ครับผมมีหญ้าเนเปียนะ
มีเนเปียแล้วก็มีหญ้าขน
อ๋อ
แล้วก็ฟาง
ครับผม
แล้วก็ บางครั้งก็ซื้อหัวอาหารมาให้กินบ้าง
มีความจำเป็นต้องได้ซื้ออยู่เนาะ
ครับ
ครับผมแต่ผิวพรรณวัวดีนะคุณตานะ
เลี้ยงมาเนี่ยผมก็ค่อนข้างใส่ใจนะถ้ามีเวลาผมก็ดูแลตลอดดูแล
อ๋อ ครับผม
ที่ผมให้ฟังไงเพราะอะไรเพราะให้มันนอนมันนุ่มเลยมันอุ่นด้วยไง
อ๋อ
ที่ผมไม่ทำรังนะ
ครับผม
ไม่ได้เสียดายฟางไว้มันกินเหลือก็ให้มันนอน
เฮ้ยผู้ชมครับไม่มีรางอาหารนะ
ไม่มีรางมีแต่ผมไม่ใส่
คุณตาวางให้กินยังไง
คือให้มันกินเลยมันกินอิ่มมันก็ปล่อยให้มัน
เหยียบมันอะไรนะอ๋อครับผมแล้วคุณตาวางตรงไหนครับที่นี่
เป็นที่นอนของมันไป วางแค่นี้แหละ
บนพื้นนี่นะ
ครับมันกิ
<laughs> มันก็กินของมันไปนะ
นของมันไปเวลามันหิวมันก็กินเวลามันอิ่มแล้วมันก็
อ๋อ แบบนั้นเลยใช่ไหม
ครับ
ตอนนั้นคือกินนะ
นี่เพิ่งให้ไปเมื่อสัก 2 ชั่วโมงนี้เองนะ
อ๋อ ครับผม
อันนี้ไก่มาเคี่ยวบ้างอะไรบ้าง
อ๋อใช้ธรรมชาติเข้าว่าเลยนะคุณตานะ
ครับผมไม่อยากให้พื้นมันแฉะมันนอนแล้วมันเหมือนคนอะเนาะดึกๆมันก็จะอันน่าจะหนาวนะถ้าตัวมันเปียกอะ
อ๋อเท่าที่สังเกตนะ
ครับ
ครับผม
มันก็น่าจะหนาวเพราะวัวมันไม่สัตว์ไอชอบน้ำ
เหมือนควายนะ
ครับมันไม่เหมือนควาย
ครับผมอืม เลี้ยงวัวจนเข้าใจธรรมชาติของมันเยอะเหมือนกันนะคุณตานะ
คือเลี้ยงมันแล้วสงสารอ่ะ
อ่า
ทุกวันนี้สงสารเป็ดไก่อะไร แม่บ้านบางทีบอกว่าอยากกินไก่ผมว่ายายอย่าไปตีมันเลย จนแกทุกวันนี้แกอยากกินแกไปซื้อเดินตลาดแกก็ซื้อเอา
อ่า อ่าผมว่าอย่างนั้นดีกว่า <laughs> คุณตานะ
ปลาผมยังไม่ตีเลยนะทุกวันนี้เห็นปลาเห็นอะไรผมจับได้ผมโยนลงสระหมด
อ๋อ โอ้ เป็นคำพูดที่ดีมากเลยนะผู้ชมครับ
แม่บ้านเขาซื้ออึ่งมาให้ เขาไม่รู้ว่าผมกินหรือไม่กินนะตอนนั้นเขาซื้อมา2
อ่า
กิโล ผมเอาไปแอบปล่อยลงน้ำ
<laughs>
มันไข่เต็มกระมังเลยนะ
อ่า อ๋อ
แล้วก็ ไม่รู้จะเอาทำอะไรกินว่าผมก็
กลัวนะ
ไม่ใช่มันสงสารมันอ่ะ
อ๋อคำว่าสงสารนะคุณตานะ
คือ
คุณตาครับแล้วมาเลี้ยงวัวนี่คิดว่ามันพอได้ไหม
มันถ้าพูดถึงว่าพอผลตอบแทนในพอได้ไหม ถ้าผมว่ามองเป็นตัวเงินมันก็คงจะ พอถูไถนะ
อืม
แต่ว่าถ้าเราไปมองตัวเงินอย่างเดียว มันก็คงจะไม่คุ้ม
อืม
แต่ว่าเราอาศัยว่ามันเราอยู่ภาคเกษตรอยู่แล้วใช่ไหม
ครับผม
อาศัยปุ๋ยจากมูลมันอะไรพวกนี้นะ
ครับผม อืม
แล้วมันก็จะเกื้อกูลประหยัดทุนเราไปเยอะนะผมไม่ใช้ปุ๋ยมา5 ปีแล้ว
ครับผม
ธรรมดาเนี่ยค่าปุ๋ยต้องเกือบหมื่นนะ
อ่า
ปีหนึ่ง
ทุกวันนี้นะครับ
ทุกวันนี้ไม่มีสักบาท
0 บาทเลยนะ <laughs> โอ้โห
0 บาทผมไม่ใช่เลย
โอ
แต่ได้ข้าวเท่ากันนะ
้
ได้ข้าวเท่าเดิมนะเชื่อไหม
ครับผม
ปีที่แล้วนี่ยังได้เยอะกว่าปีที่แล้วเกือบ50กระสอบ
ขี้วัวนี่นะ
ครับไอ้ข้าวเนี่ย
ไม่ใช่คือเอาขี้วัวใส่เนี่ยนะ
ครับ
อ๋อ
แต่ก่อนเนี่ยผมใส่ปุ๋ยเนี่ยใส่ปีละ2 ครั้งนะ ใส่มันก็งามอยู่แต่ว่า มันก็ไม่เห็นมันได้อะไรมากมาย
อ่า
แล้ว ยุ่งยากเรื่องต้องมาจ้างคนมาหว่านอีก
ครับผม
ใช่ไหม
ครับผม
ต้องควักทุนอีก ลองไม่ใส่ดูสักปีแล้วลองนึกในใจนะ ตอนแรกว่าไม่ใส่นี่ก็ว่าไม่เชิงอะแต่เอานาโนน้องมันขายนาโน
อ๋อครับผม
น้องสาวขายนาโนเป็นตัวแทนขายนาโนก็เอามายัดให้ ชุดหนึ่ง 2,500แล้วก็เลยลองใช้ดู
ก็เลยได้ใช้ อ๋อ
ใช้ก็ไม่เห็นมันเกิดอะไรนะ
ครับผม
มันอาสามาพ่นให้เลยแหละ
อืม
แฟนเขานะ
ครับผม
มาพ่นให้
เข้าใจครับ มันเป็นปฏิเสธไม่ได้นะ <chuckles>
ก็เลย ซื้อไว้นี่ก็ยังเหลืออยู่นะ
อ่าครับผม
ผมไม่เอาใช้แล้ว
แล้วสุดท้ายเอาขี้วัวยังไงใช้ยังไงทีนี้
หน้าแล้งครับ หน้าแล้งผมจะเอาไปโร
อ๋อ
ยตามจุดแล้วก็ครับ
โรยบางๆใช่ไหม
พอหน้าแล้งในน้ำไม่มีผมจะไม่เอาเข้าคอกกลางคืน ผมจะผูกตามนาผมจะสังเกตดูนาตรงไหนที่ว่าข้าวมัน ดินมันขาดปุ๋ย
อ่า
ข้าวมันขึ้นไม่สวยหรืออะไรเนี่ยผมจะไปเน้นผูกตรงนั้นผูกไว้เยอะๆ
อ่า <chuckles> <chuckles>
ผูกนานๆเนี่ยพอมันขี้มัน
อ่าอ่า อ่า ครับผม
อันนั้นใส่นะ
อ๋อ
ให้สังเกตเอาเพราะเราจะดูว่าเน้นอย่างตรงนี้
ครับผม
แต่ก่อนผูกนานผูกเยอะ
อ่าเขียวแล้วตรงนี้นะ
เดี๋ยวตรงนี้งามเกินปี
<chuckles>
ที่แล้วนี่ไม่ได้ข้าวนะปีก่อนก็ไม่ได้ข้าวมันงามเกินสูง
ทำไม อ๋อ
มันไม่ออกรวง
<chuckles> มันมีแต่ใบ
ออกรวงมานะมันรีบๆเลย
อ๋อ ครับผม
ไม่มีเม็ดครับขาวๆเลย
อืม
มันงามเกินสูง
<chuckles> ตอนนี้มันก็ยังสูงกว่าเขาอยู่นะ
สูงอ่ะ ตอนนี้ก็ยังสูงอยู่แต่ปีนี้ผมไม่เอาผูกตรงนี้แล้วผมผูก
เออครับผม อ๋อคุณตากระจายไปทั่วแล้วนะอ๋อ
ย้ายไปทุกที่แหละ
ครับผมแสดงว่าช่วงเมษาฤดูเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยวัวนอนข้างนอกเลยนะ
ครับเอานอนข้างนอกเลยให้มัน
ไม่ป่วยไม่อะไรเหรอครับคุณตานอน
ไม่เป็น เชื่อไหมวัวผมอะผมไม่ฉีดยาไม่อะไรนะ
อืม
เพราะว่าการฉีดยาเนี่ยผมเห็นอ่ะ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะพวกวัคซีนเนี่ยส่วนมากเนี่ย ฉีด ติดกันเป็นแถวเลย
อ๋อ
เขามาถามผม ฉีดอะไรไหมผมบอกผมไม่ฉีด
อ่า
ไม่ฉีด เพราะวัวถ้าเราดูแลมันดีสุขภาพมันดีมันคงจะไม่เป็นไรหรอก
ครับผม
กลางคืนเราก็อย่าให้แมลงอะไรมันกัด
แล้วคุณตาดูแลแมลงไงครับทีนี้
ผมจะมี ธูป จุดไล่ยุง
อ๋อ ครับผม
ใช้ธูป
อืม
แล้วก็เปิดไฟไล่แมลง
ครับผม
แต่ต้องสังเกตดูวันไหนที่ว่ามันยืนแล้วมันแมลงรบกวนมัน
อ่า
เราจะต้องมาดูช่วงหัวค่ำแต่ถ้าดึกไปมันจะไม่มีเลยนะ
อ๋อ ถ้าพ้นดึกไปนะ
ครับพ้นดึก
ช่วงทุ่มสองทุ่มนี่มาดูก่อน
ช่วงกำลังจะมืดอ่ะแมลงมันจะดุหน่อย
อ่า จะทำงานใช่ไหม
ครับเราต้องลงมาดูช่วงนั้น
ครับผม
ถ้ามันมีเยอะปุ๊บเรา เช็คดูลมว่าลมมันขึ้นแล้วก็จุดธูปไว้ฝั่งนี้ให้ลมมันไปทางนู้น
อืม ครับผม
แต่ถ้าลมมันล่องแล้วก็จุดฝั่งนี้
ครับผมคุณตาเป็นคนคิดเป็นนะ คิดดีด้วยนะ
ลำบากมาเยอะ ผม ตอนแรกผมอยู่กรุงเทพนะสมัยก่อนนะผมมีบ้านอยู่กรุงเทพนะซื้อบ้านผมไม่ได้ซื้อเองหรอกพี่ชายซื้อไว้ให้
อ่า
ผมยอมไม่อยู่เพราะอะไรผมคิดว่าผมแก่มาวันหนึ่งผม ลูกหลานพี่น้องผมไม่มีผมไปอยู่ยังไงใช่ไหมแก่มานะ
อื ม ใช่ครับ
ผมซื้อบ้านอยู่ที่ไอ้ลาดพร้าวซอยภาวนาซอย 11
อ่า ครับผม
หมู่บ้านจัดสรรซื้อเป็นทาวน์เฮาส์นะ ก็มีห้องเดียวเนาะ
ครับ
ข้างหน้าก็ที่จอดรถยังไม่มีเลย
อืมลำบากเลยเนาะ
ลำบากก็อยู่กับถนนก็เล็กๆ
ครับผม สุดท้ายกลับมาอยู่บ้านนอกดีกว่า
ผมคิดว่าไปอยู่บ้านนอกยังไงเราก็ได้ปลูกนั่นปลูกนี่กินบ้างนะ
<laughs>
แล้วก็ได้เห็นหน้าญาติพี่น้องได้ไปมาหาสู่กันได้นะ
อ่า ครับผม
นี่ผมก็เพิ่งมาทำนี่แต่ก่อนอยู่นู่นอยู่หมู่นู่น
อ๋อ
บ้านนู้นก็ยังไม่ได้รื้ออะไรนะ
ตัดสินใจนานไหมมาอยู่ทุ่งนานี่
ไม่นานครับคือตอนแรกผมมาเอายุ้งข้าวไว้นี่
อ่า
ไอ้เก็บเกี่ยวเสร็จผมก็ใส่ไว้นี่แหละ
ครับผม
มานอนบ้างไม่มานอนบ้างทีหลังมาผมก็มา ต่อเพิงในนอนเล่น
เริ่มขยับขยายมาเรื่อยๆนะ
เอาไก่อะไรมาเลี้ยงก็เลย